ข้าวกับปลาแดก
แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า
ข้าวน้ำปลาเด้อ
ข้าวน้ำปลาเด้อ ข้าวน้ำปลาแน่
อ้าวยายเรหันเดอันอิหยังก็ดักแด้ หมู่สิเมี้ยนพาข้าวแล้วเพิ่นมาพ้อพอดีค่ะ
ข้าวนำกันเด้อค่ะ
กินหยังก็แซ่บ ปลาแดก ข้าว
กินกับแจ่ว
จ้ำแจ่วปลาแดกยายเรตำแซ่บบ่
สวัสดีค่ะพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาเด้อมื้อนี้ยายพาเฮ็ดกับข้าวเด้อ ยายสินึ่งปลา ยายสินึ่งปลาเอือบมันเป็นปลาโขงเด้อพี่น้องนึ่งเห็ดนี่กำลังตัดขาเห็ด ไปตลาดนัดมา เขามีตลาด ยายซื้อเห็ดมานึ่ง เห็ดเขาปลูกเองเขาปลูกจากฟาร์มเขา หมากบวบนึ่งหมากบวบ บวบน้อย นี่ งามงามเห็ด เห็ดเขาเก็บมาใหม่ๆมันสิหวานและเห็ดอันนี้แซ่บ ตำแจ่ว คั่วหอมกระเทียมคั่ว พริก ตำแจ่ว ปลาแดกต่อน หมากบวบ หมากบวบหอม บวบหอมยายสินึ่งใส่ปลา บวบกำลังพอดีกินนะแม่ บวบน้อยบวบหอม นึ่งใส่ปลาอีตู๋ เป็นปลาโขง เนื้อมันสิหอมปลาอีตู๋แซ่บ หน่วยพอดีกิน บวบหอม นึ่งผัก แซ่บ ปลาใส่ ปลาอีตู๋ นึ่งใส่นี่ นำกัน นี่หัวมันนี่หัวปลาอีตู๋ แก๊ส กระเทียม แกะเปลือกมันออก คั่วหอมค่ะ คั่วหอม คั่วพริก คั่วมะเขือเทศ ต้องล้างน้ำดีๆ ยายบ่ใส่กระเทียม เพราะว่ายายว่าแจ่วกระเทียมมันสิเหม็น ยายใส่แต่หอมแดง แล้วก็พริกสด พริกสด มะเขือเทศ พริกกะแพงแพงพี่น้องเอ้ย ปีนี้ นี่ 10 บาท ปลาแดก ปลาแดกยายเล่เฮ็ดเอง เป็นปลาแดกปลาข่อ ปลาดุก ปลานาเด้อค่ะ ปลานา ปลาแดกปลานา เบิ่งเนี่ย ตอนมันเห็นบ่ ยาย
หอม
หอมค่ะ หอมแซ่บ
ได้กินปลาแดกน้ำลายแตก
ปลาแดกยายเล่บ่ต้องห่วง อร่อยมาก นั่นๆๆ พี่น้อง เบิ่งเนี่ยนั่น ยายเฮ็ดเอง มันเป็นปลานาค่ะ ปลานาบ่แม่นปลาเลี้ยง ปลาดุกปลาข่อยายเฮ็ด นั่นๆ นั่น เฮ็ดได้เป็นปีสองปีเลยเด้อค่ะนี่ ปีที่สองล่ะ บ่มีหนอน บ่มีหยัง ปลาแดกยาย ยายเฮ็ดดี ใส่ถุงแบบอนามัยอย่างดีเลย บ่มีว่าสิมีหนอนมีหยังมาเจาะของยาย โอ้ ปลาแดกยาย นี่ บัดนี้ยายก็มาหั่นนี่ หั่นปลาแดกนี่ เห็นบ่ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ยายก็คั่วหอมกระเทียม คั่วมะเขือเทศ คั่วพริก คั่วหอม พริกสด คั่วแล้วยายก็มาตำใส่กับตอนปลาแดกนี่ ที่ยายหั่นนี่ โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาบายนำยายเด้อ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หั่นแล้วก็มาตำ เด้ ยายเฮ็ดแต่ปลาแดกเอง เดี๋ยวจะ คลิปพุ่นละเดี๋ยวยายสิพาเฮ็ดปลาแดกเด้อสอนพี่น้องเฮ็ดปลาแดกผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็มาเบิ่งยายเฮ็ด อันนี้กระดูกมันบ่ต้องเอา แข็งนี่มีแต่เนื้อเนื้อนะคะนี่ เอาแต่เนื้อเนื้อเห็นบ่นี่แต่เนื้อปลาคอ ปลาแดกปลาคอ พี่น้องนี่มาเบิ่งนำยายมันจะแซ่บบ่ หนึ่งเฮ็ดหนึ่งหมักบวบหนึ่งปลาค่ะปลาอีตูเป็นปลาน้ำโขง เป็นตาแซ่บค่ะเปื่อยอีเหล่อยู่ แก้วขัวหอมบัด ขัวหอมขัวกระเทียม นี่ ยายสิขัวหอมกระเทียมขัวพริก เขือเทศค่ะเขือเทศ พริกสดหอมแดงยายสิเฮ็ดแจ่ว ตำแจ่วยังก็หนึ่งปลาก็หนึ่งหมักบวบก็หนึ่งเฮ็ดเนาะค่ะสู่ พี่น้องกินบ่สุขุทุกคน รอกินน้ำยายเด้อ เขือเทศ วิธีตำมันก็เอาหอมลงก่อน ตำหอมก่อนจังบ่กระเด็น เปิดพัดลมนะ ใส่พริกที่สอง กระเทียมเฮาก็ คอยตำมันสิเดียด ของใส่ตาเฮา คอย ก็แซ่บ ปลาแดกลงมัน แดกลงไปตำ พี่น้อง อร่อยมากแซ่บ นัวหลาย สิหากล่องมาใส่กระตุย ยายเรียกว่าดักแด้ ดักแด้สิใส่แต่ผงปรุงรสรสดี อย่างเดียวเด้อค่ะ ตัวนี้เอาไว้นี่เลยก็ได้ ตั้งขาก่อนตั้งไว้หาโหลดตัว พอแล้วพี่น้องสิแห้งละ เดี๋ยวมีข้าวนำยายเด้อ มีข้าวนำยายเด้อค่ะ พี่น้อง FC ทั้งไกลทั้งไกลพี่น้องทั่วโลก ยายเอิ้นเบิดทุกคนเด้อค่ะเด้อ
อืม
ประเทศไทยประเทศนอก
สวัสดีค่ะ
ตำแจ่วจะแซ่บจะแซ่บ นัว เฮ็ดเยอะเยอะเสีย เห็นแต่หมูบ่เป็นหยังดอก
ปลาแดก ไอ้เขาจะลิ้นกล่อง เอาที่เขาไป
เห็นแต่คอย
เอาที่เขาไปนะ เออมันยังบ่บัง
ยกไปหาเสียใจมา
แล้วอันที่นี่ บ่เบิด
ลงไปอีตู ไปอีตูมันแซ่บมันหอม
ปลาโขงเนาะ
ปลาโขงหากินยาก แถวบ้านยายที่มีแต่ปลาโขง ลมยังก็เดยไปทางไหน
มันอยู่ห้อง
สร้างเพิ่นกำลังมา กำลังพากันเริ่ม มื้อนี้คือสิแล้วมา เกือบปลาบ่นัว มันเปรี้ยวหรอ บ่ได้เนี่ย มีแจ่วปลาแดก แซ่บ
ทำหลายๆ มันแซ่บเลยอะ
เฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาวกินเพิ่นสิเมือ เด็กกลับไปโรงเรียนแล้วค่ะ ยายก็อยู่นี่คือเก่า อาทิตย์หน้าก็มาอีก มาทุกวันศุกร์ อาทิตย์ก็เมือ เที่ยวหากันอยู่นี่จนบ้านแล้ว บวบหอมนี่ บวบหวานๆ เลยเตี้ย
ทางมาบวบบ้าน
ไม่ได้บอกน้ำหมอกเนาะ น้องแฟนกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับแกงเห็ด
กินแล้วบ่โอ้แม่นเกียงแล้วบ่ อยู่หันบ่เย็นเนี่ย
บ่คือพุ่น
แกงเห็ด
เดี๋ยวเบิ่ง
เห็ดบ้านเฮา
เดี๋ยวเบิ่งก็จังแกงเขียด
เฮ็ดเฟืองนะเว้ยแม่นซื้อเฮ็ดเฟืองมาแกง
ที่แม่นหั่น
แกงให้มันอดเจาะแล้วบ่
อืม
ถ้าเฮ็ดเฟือง โอ้ยกินกับบ่เกินสองคำ
อืม
คนบ่มักกิน
เตรียมจับไว้ยังไง
ยังหยัง
น้ำ
บ่เหลวก็เจาะของข่อยอยู่นี่
บ่
เพิ่นเอามานำ แดดดีไปทางนี้เนาะ ว่าสิซักผ้าซักบ่ได้ลำอื่นก่อนมันแดดอะ
น้ำเนาะไหลบ่แห้ง ถ้าไหลแห้ง
น้ำบ่ไหลมื้อเช้าไปอาบน้ำ
เดี๋ยวมันไหลมาแล้ว ถ้ามันไหลก็บ่แห้งค่ะปั่นอัตโนมัติยังบ่ได้
หนัก ผ้าก็เป็นบ่ได้มันผ้าตกสี มาใส่ให้ลูกมาใส่ เอาบ่ได้บ่
ยัง
เออแล้วเด้อ นี่หน่อยหยุดบ่มื้อนี้
มันติดแล้วหยุด
แล้วสิบ่ค่ะ
ติดไปแล้วมาจัง
นั่นน่ะ
แล้วกันตัว
เอายังงานหลาย
เฮ็ดต้นไม้
ต้นไม้
มาเด้อกินข้าวเด้อ บ่ได้หยุดบ่
ยังก่อ
บ่ได้หยุดบ่
อันนั้นรถมันมาทันแดดเอาเขาไว้ที่ไหน
เออสิเอาข้าวอยู่กินข้าวก่อน เอารถไปส่งฝากเฮือนเพิ่น มีหม่องจอด เอาย่านมากเฮือนออกเบิดล่ะ นอนก็นอนนำน้องสาวของก็ไปเฮือนป้า ย้ายไป
สร้างอีกหลังหนึ่งไว้ใส่ของ
<laughs>
ย้ายไป
บ้านของ อีกหลังหนึ่ง
ไปเป็นห้องเก็บของต่างหาก ทางมันก็สิเฮ็ดให้ทุกอย่างมันบ่ทันแล้ว กินในหัวปลานางก็มักหัวปลา มันแซ่บ
นี่ล่ะ
ปลานี่กินมันฮ้อนเนี่ยนี่แซ่บ พี่น้องพี่น้องเด้เนาะอยู่ใกล้กันของใครเนี่ยจะได้กินนำกัน
ปลาโขงมันแซ่บ
ปลาโขงหากินยากเด้อแต่ว่าบ้านยายมีแต่ปลาโขง
ไปไปไป
สี นี่ นี่ ลองกว่า
แต่กินและหยำ ลาพี่น้องซะ
ให้มันกินที่
คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ฝากติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินเด้อค่ะสวัสดีค่ะ